รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AMARINTV
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม CP RAM จาวิรัตฟู้ดส์ Blue Shop Regene Collagen สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันที่นี่ทุกวันอังคารเวลา 14:40 น.ทางช่อง AMARINTV HD 34 แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม เปิดปีใหม่มาแบบนี้นะคะ ก็พาคุณผู้ชมมาที่ร้านคาเฟ่สไตล์ Loft and Modern ซอยรัชดา 32 นั่นก็คือร้าน In the Mood Cafe นั่นเองค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขามีเป็นงานอาร์ตศิลปะของไทยเนี่ยนะคะ มาจัดแสดงนะคะ เวียนกันไป ใครอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ สามารถที่จะมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะ วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปติดตามค่ะ Talk of the Town คุณผู้ชมคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เล็งเห็นถึงอนาคตของเด็กไทยมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการเสพสื่อ ทั้งทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ต้องมาดูกันว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยจะช่วยเลือกสรรสื่ออย่างไรให้เด็กนะคะที่เขาจะเข้าไปถึงได้ ดังนั้นจึงมีการปาฐกถาพิเศษนะคะ ในชื่อว่าร่วมออกแบบอนาคตเด็กไทยไปกับพม.น่าสนใจขนาดไหนไปติดตามค่ะ
นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วอนสื่อโซเชียลผลิตคอนเทนต์เสริมความรู้และปลอดภัยให้เด็ก นอกจากนี้ยังขอพ่อแม่อย่าใช้แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์เพื่อทำให้เงียบ พร้อมย้ำว่าผู้ใหญ่ต้องรู้เท่าทันด้วยเช่นกัน
ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกคน บ้านเรามีกฎระเบียบมีข้อบังคับเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆแขนงทั้งออนไลน์และออฟไลน์นั้นเนี่ยทราบดีว่ากติกาการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆเป็นอย่างไร แต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือ Digital Creator หรือว่า Content Creator Influencer ทั้งหลายที่เป็นเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็น creator อิสระนะครับ บางครั้งคนกลุ่มนี้บางคนจะละเลยนะครับ หรือว่าไม่คิดถึงผลที่จะตามมา ไม่คิดถึงตัวบทกฎหมาย ดังนั้นคนที่อยู่รอบข้างของ คนพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ จะเป็นคนช่วยนะครับที่เป็นหูเป็นตาให้กับพม.ได้เป็นอย่างดี เช่น ถ้าท่านเจอพบเห็นคนที่กำลังทำคอนเทนต์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่ารู้จักกับคนที่เป็นเหยื่อของการทำคอนเทนต์ที่ไม่ถูกต้องแบบนี้ ขอให้แจ้งเข้ามาได้ที่ 1300 นะครับ ที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรส.ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะว่า ทางกระทรวงพม.นั้นเนี่ยเรามีมาตรการ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าจำนวน device หรือว่าจำนวน smart device ที่มีในประเทศไทยเนี่ยมันมีมากเกินจำนวนของเจ้าหน้าที่พม.ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นแรงสำคัญอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
นายวราวุธยังย้ำอีกว่านอกจากจะให้ความรู้กับเด็กแล้ว ความรู้ของผู้ใหญ่ต้องก้าวให้ทัน เนื่องจากคนในวัยสูงอายุ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เลี้ยงดูเด็กรุ่นใหม่ที่เริ่มเข้ามาในโลกของดิจิทัล ขณะที่เด็กวัยรุ่นเกิดขึ้นท่ามกลางสภาพแวดล้อมของดิจิทัล ดังนั้นการให้ความรู้กับผู้ใหญ่ที่จะเลี้ยงดูเด็กนั้น เป็นประเด็นที่สำคัญ เพื่อป้องกันไม่ให้มีสื่อเข้ามาทำให้เด็กเติบโตขึ้นมาในทางที่ไม่ถูกต้อง
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้เนี่ยโครงการดีๆของทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยังมีอย่างต่อเนื่องโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะรับมอบผลิตภัณฑ์นะคะจากบริษัท L'Oreal ประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะนำผลิตภัณฑ์นั้นไปช่วยเหลือในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มของผู้ประสบภัยทางด้านสังคมหรือว่าครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยนายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.รับมอบสิ่งของและผลิตภัณฑ์จากบริษัท L'Oreal ประเทศไทยจำกัด โดยอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นผู้กล่าวรายงาน และผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและองค์กรสัมพันธ์ L'Oreal ประเทศไทยเป็นตัวแทนมอบผลิตภัณฑ์
วันนี้ทางกระทรวงพม.นะครับพวกเราชาวพม.ต้องขอขอบคุณทางบริษัท L'Oreal ประเทศไทยนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับสินค้าหลายแสนชิ้น 600,000 กว่าเกือบ 700,000 ชิ้นนะครับมอบให้กับพี่น้องกลุ่มเปราะบางกลุ่มสตรีนะครับและพี่น้องคนพิการรวมถึงพี่น้องผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ พี่น้องที่ยังอยู่ในความเดือดร้อนนะครับถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่ 2568 อย่างดีนะครับ
การบริจาคสินค้าเพื่อไปถึงพี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งด้านนะคะที่เราทำร่วมกับพม.มาหลายปีแล้วค่ะนอกจากนี้เรามีการทำงานในเรื่องของการเสริมทักษะอาชีพเสริมสวยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ทำร่วมกับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะเพื่อช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้สตรีหรือกลุ่มเปราะบางนะคะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนอกจากนี้ก็มีการทำงานทางด้านสังคมอื่นๆอีกนะคะที่เราคิดว่าจะสามารถต่อยอดกับกระทรวงพม.ในกรมต่างๆได้นะคะภายใต้กิจกรรมเพื่อสังคมที่เรามีทั้งระดับ corporate และระดับแบรนด์ด้วยค่ะ
ของทุกชิ้นน่ะกว่า 600,000 เกือบ 700,000 ชิ้นน่ะเราจะนำไปเข้าในระบบ ฐานข้อมูลทั้งหมดเลยว่ามีผลิตภัณฑ์ประเภทไหนบ้างนะคะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายผู้สูงอายุก็แล้วก็จัดระบบว่ามีวันผลิตเท่าไหร่หมดอายุเมื่อไหร่แล้วก็จะจัดสรรให้ ผ่านไปยังทุกหน่วยงานนะคะที่ ทำหน้าที่ในการดูแลผู้ประสบปัญหาสังคมในทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะอย่าง ครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงมากที่สุดค่ะ
โดยบริษัท L'Oreal ประเทศไทยจำกัด มอบผลิตภัณฑ์ L'Oreal ให้กับกระทรวงพม.เป็นจำนวน 649,000 ชิ้น รวมมูลค่า 37 ล้านกว่าบาท โดยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมอบดังกล่าว จะถูกนำไปเพื่อช่วยเหลือประชาชน กลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคมและครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวต่อไป
คุณผู้ชมคะยิปซัมตราช้างนะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตแผ่นยิปซัมและระบบฝ้าเพดานในประเทศไทยนะคะเขาจัดนิทรรศการให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาร่วมกันยกระดับแล้วก็ปรับเปลี่ยนบ้านค่ะเพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะรวมทั้งยังช่วยรักโลกรักสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ยิปซัมตราช้างตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์แผ่นยิปซัมและระบบฝ้าเพดานในประเทศไทย ด้วยการจัดนิทรรศการนวัตกรรมที่ทำได้จริง เปลี่ยนให้บ้านดีกับทุกวัยได้ในทุกวัน โดยให้ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนในงานออกแบบและก่อสร้าง
สำหรับงานนวัตกรรมที่ทำได้จริงนะครับ อันนี้เกิดจากแรงบันดาลใจของพวกเราที่ต้องการนำเสนอ และก็ให้ความรู้ที่เกี่ยวกับนวัตกรรม ยิปซัมโซลูชันตาช้าง ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งในแง่ตัววัสดุ ยิปซัมของเราเอง อีกทั้งกระบวนการก่อสร้างที่ทันสมัย เป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืนทั้งกระบวนการ เรายังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการดีไซน์ให้ทันสมัย สามารถเข้ากับคนทุกเพศทุกวัยได้อีกนะครับ ผมอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มาร่วมเปิดประสบการณ์ และร่วมพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านยิปซัมของเราได้นะครับ ที่สถาบันยิปซัมตาช้างบล็อก 28 3 ย่าน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 มกราคม
นิทรรศการนวัตกรรมที่ทำได้จริงเปลี่ยนให้บ้านดีกับทุกวัยได้ในทุกวัน เปิดโอกาสให้มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ในการสร้างหรือปรับเปลี่ยนบ้าน เพื่อยกระดับสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้มีคุณภาพ และตอบโจทย์ความเป็นอยู่ที่ดี โดยเปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 มกราคม ที่สถาบันยิปซัมตราช้าง บล็อก 28 3 ย่าน ซอยจุฬา 5 ค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าที่ร้าน In the Mood Cafe ซอยรัชดา 32 เนี่ยเขามีงานศิลปะงานอาร์ตของศิลปินไทยมาจัดแสดงตลอดอย่างนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นงานอาร์ตน่ารักน่ารักนะคะที่เห็นเราต้องมาถ่ายรูปด้วยแน่นอนค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ
Gentle Monster เปิดตัว Pop-up Store Jewelry 2025 Collection พาคุณผู้ชมทลายเส้นแบ่งระหว่างความฝันและความจริง สัมผัสประสบการณ์ความหรูหราอย่างมีสไตล์ ที่ใจกลางแลนด์มาร์คของประเทศไทย ณ บริเวณ EM Gallery ชั้น M ศูนย์การค้า The Emporium โดยได้ 3 นักแสดง วินเมธาวิน ฟรีนสโรชา และรีเบคก้าแพทริเซีย มาร่วมนำเสนอแว่นตาไอเทมใหม่กับ Jewelry 2025 Collection
Pop Up Store เนี่ยจะเรียกว่า Jewelry Pop Up Store แน่นอนก็มาจากคำว่า Jewelry ก็คือเราพยายามจะดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนกล่อง Jewelry แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีความสนุก มีความ Luxury เราเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่มี Pop Up นี้ แล้วก็คอลเลกชันนี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันนี้จนถึงประมาณกลางเดือนหน้า ก็อยากให้แฟนๆ ประเทศไทยอะค่ะได้มาชม ถ้าอย่างน้อยเนี่ยมาดูที่ตัว Exhibition ก็จะบอกว่า Exhibition เราค่อนข้างไม่เหมือนใคร และอยากให้ลูกค้าทุกคนได้ลองมาสัมผัสดู แล้วก็มาลองดูว่ากับคอลเลกชันนี้ละกันค่ะ ยังไงฝากด้วยละกันนะคะ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติผนึกกำลังกับหน่วยงานในสังกัดอว รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดงานถนนสายวิทยาศาสตร์รับวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก น้องๆสนุกเพลิดเพลินกับความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ ผ่านนิทรรศการและกิจกรรมที่หลากหลาย พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการใฝ่เรียนรู้
ที่นี่ที่เดอะสตรีทรัชดาก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่พวกเราได้มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการจัดงานมีหน่วยงานภายในกระทรวงอวเนี่ยเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีหน่วยงานเอกชนด้วยมหาวิทยาลัยด้วยวัตถุประสงค์ของเราก็คืออยากที่จะให้เด็กๆได้มีพื้นที่นะครับในการเรียนรู้ ผู้ปกครองได้มีพื้นที่ในการที่จะใช้เวลาร่วมกับเด็กและก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับมีการสร้างประสบการณ์ที่ดีทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเราอยากให้เด็กๆได้มองว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องยากนะครับแม้ว่าในห้องเรียนอาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเป็นเรื่องที่สนุกมากนะครับแล้วก็ทางพวกเราหน่วยงานร่วมจัดทุกๆที่เนี่ยก็นำความสนุกสนานทางด้านวิทยาศาสตร์มาให้เด็กและก็น้องๆได้ทดลองนะครับได้ลงมือทำแล้วก็แน่นอนครับว่ามีของรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมาย
งานถนนสายวิทยาศาสตร์รับวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งในงาน อว for Kids สร้างความสุขความทรงจำที่มีคุณค่า และต่อเติมความฝันให้กับเด็กและเยาวชน ที่จะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของชาติ
Talk Today.
ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า Talk to you. คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาวงการการศึกษาเนี่ยหลักสูตร Active Learning ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรอง แล้วก็ตั้งใจที่จะเผยแพร่และพัฒนาอย่างต่อเนื่องในวงการการศึกษาไทยนะคะ ล่าสุดท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามค่ะ ท่านสนับสนุนเต็มที่บอกว่าอยากจะให้เอาไปพัฒนาในวงการการศึกษาไทยอย่างจริงจังค่ะ ไปติดตามกับน้องซันต้ากันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ พี่กรณ์แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับซันต้ามาคนเดียวครับ เพราะว่าพี่จุ๋มไปลงพื้นที่ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีเรื่องดีๆนะครับของการศึกษาไทยนะครับที่อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับอย่างศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามนะครับท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าปีนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยมุ่งเน้นที่จะผลักดันการศึกษาไทยนะครับแล้วก็อยากให้เด็กไทยนะครับนักเรียนที่เรียนอยู่ตอนนี้นะครับสร้างนวัตกรรมด้วยตนเองนะครับแล้วก็เรียนอย่างสนุกนะครับแล้วก็ active ไปด้วยกันครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าท่านพูดไว้ว่ายังไง ไปชมกันเลยครับ
ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของรัฐบาล แนวทางการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนในประเทศไทย ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องได้รับความต่อเนื่อง หลักสูตร Active Learning จึงถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอย่างจริงจัง ด้วยจุดเด่นที่ช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนในแบบที่เห็นผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โดยไม่เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายแก่ผู้ปกครองและรัฐบาล ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากศาสตราจารย์วิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีผู้ขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษา
สมัยผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่กำกับกระทรวงศึกษาธิการในสมัยรัฐมนตรีตรีนุช ก็ได้เห็นแล้วตื่นเต้นมาก เมื่อมีการเอาผลงานของเด็กนักเรียนเนี่ย ชั้นประถมชั้นมัธยมเนี่ยมาแสดง ที่หอประชุมคุรุสภาผมก็ไปเดินดู เราไม่น่าเชื่อเลยครับว่านักเรียน ของเราสมัยนี้สามารถจะคิดแล้วก็ทำอะไรได้มากมายหลายอย่าง ทีนี้ บางโรงเรียนเมื่อเอาใจใส่เขาก็กระตุ้น สนับสนุนเด็กของเขา บางคนเด็กคิดอะไรออกมาจนถึงขนาดที่เอาไปจดทะเบียนตั้งเป็นบริษัทผลิตเป็นสินค้าออกมาได้ สมัยผมเด็กๆมันมีงานที่เราเรียกว่างานศิลปะ หัตถกรรมแต่นั่นก็เป็นการเอาศิลปะหัตถกรรม ฝีมือเลื่อยไม้เย็บปักถักทออะไรออกมาแสดง เวลานี้มันเป็นงานทางวิทยาศาสตร์งานที่ สามารถเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมได้ถามว่ามาจากไหนเด็กคิด แล้วเด็กคิดได้ยังไงก็คิดได้โดยวิธี active learning เขาลองกันมาจากในโรงเรียนแล้ว จึงนำออกมาสู่โลกภายนอกรัฐบาลควรจะสนับสนุนให้มีการจัดงานแสดงนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้ แล้วก็สร้างนวัตกรคือเด็กที่เป็นคนคิดเนี่ยออกมาให้มาก แล้วก็เมื่อเด็กไทยคิดเป็น เขาจบออกมาเขาไปทำงานอะไรก็ตามเขาจะคิดอะไรได้เองมากขึ้นซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับ
ทั้งนี้ศาสตราจารย์วิษณุยังมีข้อเสนอเพื่อความต่อเนื่องในการผลักดันหลักสูตร Active Learning GPAS 5 Step ด้วยการให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อกำกับดูแลและขับเคลื่อนหลักสูตร Active Learning ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งวางรากฐานให้หลักสูตรนี้สามารถดำเนินต่อไปได้ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในอนาคต โดยเน้นให้ระบบการศึกษาสร้างเด็กไทยที่สามารถคิด ค้นคว้าและสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อพัฒนาประเทศ ซึ่งไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปอย่างไร เราต้องการระบบการศึกษาที่มั่นคงและยั่งยืน
ผมอยากเห็นกรรมการที่จะทำงานเรื่อง active learning เรียกอะไรก็ได้ตั้งชื่อยังไงก็ตามแต่ แก่นกลางอำนาจหน้าที่หลักก็คือทำในเรื่องของ active learning บางทีกระทรวงอาจจะปวดหัวในการคิด ตั้งกรรมการดีที่สุดที่จะช่วยคิดในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็ทำในเรื่องนี้ทั้งระบบผมสนับสนุนให้มีการตั้งกรรมการดูแลเราจะเรียกว่านวัตกรรมทางการศึกษาก็ได้ active learning ก็ได้ ภาษาไทยก็เรียกการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก สมัยก่อนเด็กเรียนด้วยการที่ครูสอนครูบอกให้ท่องให้จำ แต่ถ้ามาใช้ active learning ครูปล่อยให้เด็กทดลองทำเองการเรียนการสอนภาษาอังกฤษก็ดีวิชาเกษตรก็ดีวิชาสังคมศึกษาก็ดีสามารถใช้ระบบ active learning ได้ภาษาอังกฤษก็ยัง active learning ได้แทนที่ครูจะสอนให้เด็กท่องจำคำศัพท์ท่อง dictionary ก็ปล่อยให้เด็กพูดไป ผิดผิดถูกถูกก็ช่างมันเมื่อกล้าเข้าก็พูดเป็นถ้ามีกรรมการช่วยจัดการ ก็จะ ทุ่นแรงของกระทรวงไปเยอะ เพราะกระทรวงก็มีภารกิจที่จะต้องทำหลายอย่าง
หลักสูตร Active Learning สามารถตอบโจทย์นี้ได้โดยไม่เพิ่มภาระให้ทั้งรัฐบาลและประชาชน และที่สำคัญที่สุดคือเด็กไทยทุกคนจะได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม ดังนั้นรัฐบาลจึงควรเร่งผลักดันแนวทางนี้อย่างจริงจัง เพื่อสร้างการศึกษาไทยที่ยั่งยืน และตอบโจทย์อนาคตของประเทศต่อไป
คุณผู้ชมคะ ใครก็ตามที่อยู่แถวรัชดา 32 อย่าลืมแวะมาที่ร้าน In the Mood Cafe กันนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเสิร์ฟทั้งขนมและเครื่องดื่มอร่อยๆ แล้วบรรยากาศของร้านนี้ต้องบอกว่า mood ดีมากๆ vibe ดีมากๆเลยสำหรับการมานั่งทำงานนะคะ หรือว่ามานั่งเงียบๆก็ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ภายใต้ธีม Healthy Kids in CRA Wonderland 2025 และพาน้องๆร่วมเรียนรู้เทคโนโลยีการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพ นอกจากนี้ยังมีเวทีเสวนาที่ให้ความรู้จากแพทย์เฉพาะทาง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และบูธกิจกรรมโซนต่างๆ พาเด็กๆร่วมผจญภัยในดินแดนสุขภาพของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วย
คือการจัดงานวันเด็กปีนี้นะครับภายใต้ธีมการผจญภัยของเด็กนะครับในโลกสุขภาพ เราอยากให้เด็กรู้จักโรงพยาบาลรู้จักสถานพยาบาลมากขึ้นจะไปดูในบูธของเราแต่ละจุดก็จะสอนอย่างเช่น เรื่องของอาหารเรื่องของอวัยวะนะครับแต่สิ่งที่มากกว่านั้นเราอยากสร้างแรงบันดาลใจ เพราะเด็กเนี่ยเขาจะมีความคิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขามาได้รับรู้เรื่องของการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องมือที่เป็น High Technology นะครับเขาอาจจะมี จุดประกายรวมทั้งสามารถช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ข้างๆบ้านอย่างเช่นเราสอนโปรแกรม CPR นะครับ
เด็กและเยาวชนคือความหวังและกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมในอนาคต ทุกคนล้วนมีพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง พลังที่พร้อมจะผลักดันให้เกิดสิ่งที่ดีในชีวิตและในสังคม ซึ่งการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างรอยยิ้มและความสุข รวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนทุกคนได้ค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศส่งผลต่อการผลิตพืชและสัตว์เศรษฐกิจหลักที่ยังคงพึ่งพาปริมาณน้ำฝนและแบบแผนสภาพอากาศที่แน่นอน โดยเฉพาะภัยแล้งที่ภาคอีสานตอนบน ส่งผลต่อผลผลิตของปริมาณอ้อยอย่างมาก ทำให้อ้อยมีน้ำหนักเบาราคาไม่เป็นไปตามที่ต้องการ เกษตรกรชาวไร่อ้อยจึงวอนขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำหรือมาตรการเยียวยาต่างๆเพื่อลดความเดือดร้อนของเกษตรกร
น้ำก็บ่มีสิใส่แหมค่ะ มันแล้งคักโพดเนาะพี่น้องเอ้ยมาซอยแหน่เด้อบาดนี้เฮ็ดจั่งใด ฟ้าฝนก็บ่ลงบัดนี้เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยมาซอยแหน่เด้อค่ะผู้ใดซอยได้ก็ได้หนักสุดพัดแต่เกิดมานี่ล่ะเราก็เห็นปีนี้เป็นไห้ก็ซุปีแหมค่ะ มาซอยขาน้อยแหน่เถาะ
Talk Today.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
Talk Together.
กลับเข้ามาช่วงนี้มาดูกันค่ะว่า Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยก่อนจะมาพูดถึงแบรนด์ฟูจิฟิล์มนะคะ ซึ่งมีมานานถึง 90 ปีแล้ว แต่ว่าอยู่คู่กับคนไทยคุ้นเคยกันมามากกว่า 60 ปีค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าภายใต้แบรนด์ฟูจิฟิล์มเนี่ยมี 2 บริษัทด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก่อนจะทำความรู้จักนะคะ แล้วก็นำมาพูดคุยกับท่านผู้บริหารของฟูจิฟิล์มเพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจกันนะคะ 2 บริษัทนี้ก็คือ 1 ฟูจิฟิล์มนะคะ ซึ่งเวลาเราจะไปหาซื้อกล้องถ่ายรูปต่างๆ ส่วนใหญ่คิดถึงฟูจิกันทั้งนั้นเลยค่ะ รวมทั้งนะคะยังดูแลผลิตภัณฑ์ Healthcare อีกด้วย และอีกหนึ่งบริษัทนะคะ นั่นก็คือบริษัท Fujifilm Business Innovation Thailand ซึ่งดูแลเรื่องของ Printer and Digital Solution Consultant ให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับธุรกิจตั้งแต่ระดับ SME ไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะคะ ดูแลเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างยั่งยืนแล้วก็สมบูรณ์ แต่ก็ยังไม่ลืมในเรื่องของการมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่จะออกมาตอบโจทย์ให้กับตลาดได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแน่นอนนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เรียกได้ว่าฟูจิฟิล์มนี่อยู่คู่กับคนไทยมานานเลยนะคะ แต่ว่าแตกแขนงหลาย ๆ เรื่องที่จะมาช่วยในเรื่องของธุรกิจของคนไทยมากมาย วันนี้อาจจะต้องให้พูดคุยนะคะ ถึงภาพรวมของบริษัทกันซะหน่อย แล้วก็กลยุทธ์สำคัญในตลาดโดยเฉพาะเครื่องพิมพ์เป็นยังไงนะคะ
So, Fujifilm Business Innovation Thailand, our mission is to be more than just a technology provider. We strive to be a true partner to the customer.
A partner to the customer.
Yes, and helping some transformation their business, grow their business with our digital solution. Yeah, our operation is actually three core area. First one is the business innovation, the same as our company name. And the second one is office and the digital solution.
Yes.
And the third one is graphic communication. So first one, business innovation. We tailored our solution to base on the customer's requirement. And currently, I think this key success factor of customers' business is how to utilize digital transformation. So I think this area we need to support to the customer. So second one is our office and document solution.
Yes.
Our very innovative product and services to design for the All kind of customers requirement. So actually from the SME, a small and medium enterprise to the large enterprises. So we already operate at more than 60 years, and our very high quality product and services, we still play the role of the main player in this industry. And most important thing is today's event, GC, Graphic Communication. Our very outstanding product is that to help to customers some innovative design and to bring the big revenue and some good printing pieces to the customer. That helps the all the printing the companies, our customer, to design by themselves and to deliver a very great value to the customer. So that is a three portion.
Yes.
So in summary, our company, Fujifilm Business Innovation Thailand, to be here to support the customer, very wide range from the daily office operation and to the commercial printing area to support all the customer.
เห็นบอกว่าธุรกิจตลาดเครื่องพิมพ์กราฟิก
ครับ
นะคะที่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเนี่ยอยากจะให้คุณกิติเองเนี่ยนะคะให้ความรู้กับคุณผู้ชมหน่อยว่าคืออะไรและกลยุทธ์สำคัญเราคืออะไรค่ะ
ครับจริงๆแล้วธุรกิจที่เรียกว่า Graphic Communication หรือธุรกิจการพิมพ์เนี่ยก็คือเป็นธุรกิจที่เราบอกว่าไอ้ธุรกิจสิ่งพิมพ์นั่นเองนะครับธุรกิจการพิมพ์ต้องขอไฮไลท์นิดนึงว่าจริงๆแล้วมันเป็นธุรกิจที่เรียกว่า supporting business มันเติบโตไปพร้อมกับ GDP ของประเทศไทย
ค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าประเทศไทย GDP โตมันก็จะโตไปด้วย เพราะว่าเวลาเรามี tourism เข้ามามันก็จะมีการใช้สิ่งพิมพ์ที่มากขึ้นกว่าเดิม เจาะเข้ามาที่กลยุทธ์มากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของ 1GC the brand of choice หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราเป็นพันธมิตรทางธุรกิจเพียงบริษัทเดียว ที่สามารถจะส่งมอบเครื่องมือและเทคโนโลยีตั้งแต่ระบบการพิมพ์แบบเดิม ไปจนถึงระบบการพิมพ์ดิจิตอลได้อย่างไร้รอยต่อและเต็มรูปแบบ
อืม โอ้โฮ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราส่งมอบให้กับลูกค้า
ค่ะ
เราตั้งใจที่จะส่งมอบคุณค่า ผ่านนวัตกรรม ซึ่งจะอยู่ในการดำเนินธุรกิจของลูกค้านะครับ นอกจากจะเพิ่มมูลค่าแล้วก็ต้องเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าด้วยครับ
อืมเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกว่าดูแลลูกค้าตลอดเลยใครที่เป็นลูกค้าของทางฟูจิมานี่คงแบบรู้สึกดีเลยสำหรับฟูจิฟิล์มเลยนะคะเพราะว่าได้รับการดูแลตลอดนี่คือกลยุทธ์สำคัญที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นจุดเล็กๆแต่จริงๆแล้วสำคัญมากๆนะคะทีนี้ผลิตภัณฑ์ไฮไลท์หรือว่าฟีเจอร์สำคัญที่เราจะเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ ครับ ครับ
ในช่วงนี้คืออะไรคะ
เราพูดถึงผลิตภัณฑ์ก่อน จริงๆ แล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เราเป็นบริษัทที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือเราเป็น entire printing business solution
ค่ะ
นะครับ เรามีบริษัทที่ผลิตหัวพิมพ์ inkjet ที่ดีที่สุดในโลกเรียกว่า Samba นะครับเรามีเครื่องพิมพ์
ค่ะ
Inkjet พิมพ์ได้เร็วที่สุดในโลก
ค่ะ
นั่นเองนะครับนอกจาก Inkjet แล้วเนี่ยเรายังเป็นผู้ผลิตเครื่องพิมพ์ที่เรียกว่า Toner Base นะครับซึ่ง Toner Base ของเราเนี่ยเราก็มี Product Flagship มากมายนะครับเราเป็นบริษัทเดียวที่มีเครื่องพิมพ์ 6 สี Six Color in One Pass ที่เรียกว่า Riviera Press PC 1120 แล้ววันนี้เราพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์อีก 2 ตัวที่จะมีไฮไลท์ของเรานะครับก็คือ EC 2100S และ SC 285S นะครับอันนี้คือเรื่องของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เนี่ยนอกจากเครื่องพิมพ์อย่างเดียวคงไม่ได้ ปัจจุบันนี้เราอยู่ใน digital transformation เพราะฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์เรามีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการงานก่อนพิมพ์ การจัดการสี Web to Print Omni Channel เรามีครบถ้วน และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือทรัพยากรบุคคล
อืม
คือจริงๆ Fujifilm Business Innovation เราเองเนี่ยครับทำทั้ง up skill re skill new skill ให้กับบุคลากรของเราที่ให้มีความพร้อมที่จะ support ลูกค้า นี่คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยเราถึงบอกว่าไฮไลท์ของเราคืออยู่ที่ 3 ส่วนนี้ครับ
ค่ะแล้ววันนี้เห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่จะมาเซอร์ไพรส์นั่นก็คือมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย
ครับก็คือเมื่อกี้ได้พูดคร่าวๆไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ก็เป็นรุ่น EC 2100S และ SC 285S ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องพิมพ์ของเราที่สามารถพิมพ์ได้ 5 สีในครั้งเดียว ลูกค้าสามารถจะเปลี่ยนสีได้โดยอิสระ เรามีสีชมพู สีที่เรียกว่าการเคลือบนะครับแล้วก็มีหมึกพิมพ์อีกประเภทหนึ่งที่สามารถจะพิมพ์ลงบนกระดาษผิวขรุขระได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากเรื่องของสีแล้วที่เรามีเพิ่มเติมเข้ามานะครับเรามี innovation อีกหลากหลาย ก็คือ 1 ก็คือชุดตรวจจับ คุณภาพงานพิมพ์และปรับอัตโนมัติ เรามีอุปกรณ์ที่ช่วยลดประจุไฟฟ้า เวลาพิมพ์ลูกค้าสามารถเอาไปทำงานหลังพิมพ์ได้เลยนะครับ
และสุดท้ายนะคะก็เดี๋ยวเราจะให้ทางท่านประธานเนี่ยนะคะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของ Fujifilm Business Innovation Thailand ซะหน่อยนะคะว่าเราจะมีการดูแลลูกค้ากันอย่างไรบ้างนะคะ
Our company to support not only for the large enterprise, we can support SME, small and medium enterprise based on their each requirement to support a customer to the improve their productivity as well. We truly appreciate trust in our brand. We are looking for serving you even better. Thank you so much. ขอบคุณมากครับ
นะคะนี่คือคำสัญญาจากท่านประธานเลยนะคะบอกว่าเรื่องของความสุขของลูกค้าคือสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็จะพยายามดูแลและพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆพัฒนาการดูแลการเป็นที่ปรึกษาต่างๆให้กับลูกค้าด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเลยนะคะท่านผู้บริหารทั้งสองท่านค่ะมิสเตอร์มาซาอากิ ยานากิยะ President บริษัท Fujifilm Business Innovation ประเทศไทยจำกัดนะคะและคุณกิติพรพิพัฒน์วงศ์ Graphic Communication Head Thailand บริษัท Fujifilm Business Innovation ประเทศไทยจำกัดขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการ Talk Today แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆค่ะ ร้าน In the Mood Cafe ซอยรัชดา 32 นะคะ แวะมาชิมเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมอร่อยๆ รวมทั้งถ่ายรูปเช็คอิน เพราะว่าร้านเขาสวยมากๆเลยนะคะ และต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ นั่นก็คือ Regional Collagen และจาวิรัตฟู้ดส์ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในวันอังคารหน้าเวลา 14:40 น.ทางช่อง AMARINTV HD 34 แห่งนี้ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.